สวัสดีค่ะ เราชื่อแพม หลายคนอาจจะยังงงว่าเราเป็นใคร และเหตุการณ์นี้คืออะไร เดี๋ยวแพมจะขอเล่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะ
이놈의 그 살고 이놈의
จังไรแมนจังไรแมนจังไรแมนชิโกลืมมาก่อนโต จังไร แมน
เราชื่อแพม เป็นพนักงานประจำที่บริษัท VRZO เนี่ยแหละค่ะ หน้าที่ของแพมคือแปลซับไตเติลภาษาอังกฤษ แล้วก็คอยช่วยที่ช็อปเขาขายของกันนิดหน่อย ชีวิตปกติแพมก็ทำงานอยู่ที่นี่แหละค่ะ แต่ก็ค่อนข้างจะอยู่ที่ช็อปซะมากกว่า แพมเพิ่งจะมาสมัครทำงานที่นี่ได้ไม่นานเท่าไหร่ ตอนนี้ก็โสดค่ะ ก็เลยค่อนข้างจะใช้ชีวิตอยู่ที่ทำงานตลอด ก่อนหน้านี้เราก็เคยมีแฟนอยู่คนนึงนะ เรารักเขามาก จนเคยคิดว่าผู้ชายคนนี้แหละ ที่เราจะอยู่ด้วยกันไปตลอด แต่แล้ว
วันนี้อากาศเป็นใจ ฝนตก ยังนึกถึงทีไร ก็ยังชุ่มฉ่ำอุ่นในหัวใจ แม้อากาศวันนี้มันจะหนาวสักเท่าไหร่ แต่ในใจพี่มันอึดอัดอยู่ตลอด พี่มีอะไรอยากจะบอก
มีอะไรเหรอ
เราเลิกกันเถอะ
ทำอะไรผิดอ่ะพี่โดม
พี่รู้สึกว่าเราเข้ากันไม่ได้
ทำไมล่ะถึงเราจะเข้ากันไม่ได้เราก็ยังคบกันมาได้ตั้งนานไม่ใช่เหรอคะ
ก็พี่ฝืนไง
แล้วทำไมพี่ไม่บอกแบบตั้งแต่ก่อนหน้านี้ล่ะแบบจะได้ปรับตัวเข้ากับพี่ใหม่
มันไม่ทันแล้วแหละ เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
เลิกแล้วต่อกัน อย่าฝันอีกเลย จะไม่ขอรักเธออีกต่อไป
ทำไมอ่ะพี่โดม แต่ก็นั่นแหละค่ะ ตอนนี้การทำงานที่นี่มีความสุขดี แต่ก็ยังมีเหงาๆอยู่บ้าง เฮ้อ เมื่อไหร่นะชีวิตจะได้เจอคนดีๆสักที คนคนนี้ช่วยให้เราไม่ล้มเหรอ เจ จริงใจเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย จังไรแมน ไอ้จังไรแมน
จริงใจเหรอ จริงใจแมน ใครกันนะ
แช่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  แช่
แช่ เหรอ